อ่าวันนี้เราจะมา แนะนำวิธีการโม บอร์ดกระต่ายอีกรอบฮะเราจะติดกับเครื่องอบเวอร์พูลโดยไม่ต้องใช้ magnetic นะฮะเรามาไล่ดู อ่าขั้วนะเนี่ยมันจะเป็นขั้วที่ต่อไฟ นะเราก็มาไล่ดูเนี่ยขั้วต่อมันจะเข้ารีเลย์ตัวที่หนึ่ง อ่าตัวที่หนึ่งสมมติว่า นี่ตัวที่หนึ่งนะ เราจะมา อ่าโม โดยการเพิ่มรีเลย์ตัวหนึ่งเอาใกล้สุดก็คือรีเลย์ตัวที่สอง รีเลย์ตัวที่สอง เราก็มาไล่ขามัน เนี่ย แล้วก็ไล่ขา เอ็น โอ มาเข้ากับ เอ็น โอ นะ N ส่วนไอ้ขาที่จะสั่งงานให้มันทำเนี่ย ของกอกระต่ายเขาเนี่ยไล่ง่าย ก็คือไฟบวกเนี่ยมันจะแช่อยู่ทุก ขาคอยทุกอันเลย มันจะเอาอ่า ไอ ซี เนี่ยจะตัวปล่อยไฟลบ เราก็มาไล่ดูอันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งก็คือขาขานี้อันนี้เป็นขาบวกเนี่ยอันนี้ก็ก็เป็นขาที่ออกจาก ไอ ซี แล้วก็มาไล่รีเลย์ตัวที่สองอันนี้ก็เป็นขาที่ออกจาก ไอ ซี ก็เอาตัวเนี้ยมาต่อกับตัวเนี้ย ลองวิธีทำ อันนี้เราตัดสายไว้จะได้ไม่เสียเวลา เอ็น ซี เอ้ย เอ็น โอ เอ็น โอ พูดผิด เอ็น โอ บัตรจีให้แน่นสายก็ใช้เบอร์โตสักนิดนึงนะ เอาแค่พอบัตรจีง่ายอ่ะ มันสายมันระยะสั้นมันไม่ค่อยร้อนหรอก ตัดให้มันพอดีพอดีอ่ะ แล้วก็ขา common common แล้วก็มาเข้ากับขา common common relay ตัวที่หนึ่งเข้า common relay ตัวที่สอง อันนี้เราจะทำให้มันทน แล้วก็เราไม่ต้องใส่ magnetic ที่นั่น เดี๋ยวนี้ ลูกค้าก็นิยม ติดถูกๆไปเพิ่ม magnetic ดีๆตัวก็เป็นพัน magnetic จีนก็ตัวนึงก็ หลายร้อย นี่คือ คือขาที่มันออกมาจาก ไอ ซี เราก็ไล่ขาขาหนึ่ง ที่ออกมาจาก ไอ ซี เหมือนกัน ดูนะ นี่น่าจะผิดละเห็นไหมเนี่ยต้องระวัง อันนี้เป็นขาออก ไอ ซี แต่อันนี้ก็เป็นขา common และ ทำแล้วก็มาไล่ดูอีกครั้งหนึ่งอันนี้พอดี ไม่ค่อยละเอียด เนี่ยผิดแล้วก็แก้ไขเนี่ยขาออกจาก ไอ ซี เนี่ยเกือบพลาดแล้ว อันนี้เราใช้เป็น timer รีเลย์ รีเลย์พวกนี้มันไม่ได้ใช้เลย ทีนี้พอเราเอาขาอันเนี้ยมันเป็นอ่า แอล สอง มาใช้ ตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีไฟ ไฟสองร้อยยี่สิบ ออกมาด้วย แล้วก็น่าจะดึงทิ้งเวลาเราพลาดไป maintenance เนี่ยมันจะดูดเอา แล้วก็จี้ออกไปเลย แค่นี้ เนี่ยจบขั้นตอนการโมละ เวลาพอ อ่าเปิดปั๊บรีเลย์สองตัวเนี่ยทำงานคู่กัน อ่าตัวละหกแอมป์ก็จะเป็นสิบสองแอมป์ ตัวละสิบแอมป์ก็เป็นยี่สิบแอมป์ นะวิธีโมง่ายๆเบื้องต้นอย่างเงี้ยของกล่องกระต่ายมันทำง่ายไม่ซับซ้อนอะไรวงจร นะโอเค